สวัสดีครับ วันนี้กษิดิศกันน้อยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูสาขาก๋วยเตี๋ยวเรือ เราเปิดใหม่นะครับ อยู่ที่ ประชานิเวศ สแควร์หนึ่งนะครับอ่ะนี้ตามมานะครับนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือคนกรุงสูตรดั้งเดิมยายทองนาคอร่อยจริงต้องชิมวันนี้เราพร้อมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจนี่สามารถติดต่อได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สี่ หก ศูนย์ เก้า นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู บรรยากาศของเครื่องปรุงกัน แล้วเดี๋ยวพาไปดูร้านอ่ะตามมาครับตามมาอ่า นะครับ นะตอนนี้เครื่องปรุงเราพร้อมแล้วเห็นไหมฮะน้ำเราก็เดือดแล้วนะครับ วันนี้วันแรกนะครับ เราเปิดขายวันแรกวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ แต่ว่าร้านเปิดบริการ สิบโมงอีกประมาณ ยี่สิบ นาที แต่ว่าตอนนี้เราเตรียมทุกอย่างพร้อมขายนะครับ เส้นพร้อมนะครับ ชามพร้อมนะครับ หมูทุกอย่างพร้อม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ นี่ ตามมานะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำร้านกันอยู่นะฮะแม่เปิดนิดนึง นะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้าน ที่เห็นอยู่นั่นก็เป็นคุณพ่อของเถ้าแก่น้อยนะครับ อันนี้เป็นคุณพ่อนู่นเช็ดโต๊ะ อันนี้คือเจ้าของร้านนะครับชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อต่อครับ
ชื่อต่อ
ครับต่อ
ชื่อน้องน้องน้องต่อน้องต่อ
ครับผม
น้องต่อเป็นเจ้าของร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือคนกรุงสาขา
อ่าประชานิเวศครับ
ประชานิเวศหนึ่งวันนี้เราเปิดวันแรก
ครับผม
เชิญชวนหน่อยเร็ว
ครับอ่า
ก็
ก็เชิญชวนนะครับสำหรับใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวครับ
เออ ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
อร่อยจริงต้องลองนะครับโอเค
ครับ ครับผม
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเปิดร้านแล้วเรามาพบกันอีกรอบนะครับ สักครู่หนึ่งครับ สวัสดีครับ